กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel MIB Man in Bike ครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเที่ยวที่มุกดาหารฮะ วันนี้ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่อย่างใดนะครับ มาทำธุระเลยได้เอารถยนต์มานะครับ วันนี้ แล้วก็ได้มีโอกาสแวะเวียนมาที่ ซอซุนลาคาเฟ่ครับ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정
คาเฟ่ที่นี่ครับห่างออกจากตัวเมืองมุกดาหารนะครับ ประมาณ 28 กิโลเมตรนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้น ให้ดูนะฮะว่ามันจะมาทางไหนบ้าง เดี๋ยวขึ้นเส้นทางมาให้เนาะ คาเฟ่ตรงนี้เป็นคาเฟ่สไตล์เกาหลีนะ เข้ามาดูบรรยากาศภายในครับ นี่วันนี้ เป็น เขาเรียกว่าเป็น เทป เฉพาะกิจนะฮะ ส่วนเข้ามาในส่วนของข้างในผมเข้ามาจากด้านข้างนะ ด้านหน้าจะอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ ด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างส่วนใหญ่คนก็เข้ามาประตูนี้กัน เพราะว่ามันเป็นที่จอดรถด้านข้างนี้ครับ เป็นที่จอดรถค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียว เข้ามาตรงส่วนนี้จะทำจำลองเป็นเหมือนถนนนะฮะ สังเกตได้ว่าก็จะมีพวก เหมือนเป็น ทางม้าลายนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์นะครับ ป้ายรถเมล์เหมือนในเกาหลีเลยนะฮะ นี่ ยังมีป้ายตัวนี้เป็นกังนำที่ว่ากังนำซอซุนลาแล้วก็ไปทางนู้นอ่ะ อ่านว่าอะไร ยอกซัมหรือเปล่า <laughs> เพื่อนๆรู้ก็เดี๋ยวคอมเมนต์บอกด้วยผมด้วยแล้วกันเนาะ นี่ฮะป้ายรถเมล์ก็จะมี254 25 256นะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นป้ายมันเป็นสายจริงหรือเปล่านะ แต่ว่า prop ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็เป็นที่นิยมในการมาถ่ายรูปกันเลยทีเดียวนะ อาคารตรงนู้นยังไม่ได้เปิดใช้งาน หรือยังไงก็ไม่รู้นะเห็นปิดไว้ แต่ส่วนนี้เป็นส่วนของคาเฟ่นะครับ มีทั้งอาหารแล้วก็กาแฟ เครื่องดื่มให้บริการนะฮะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในส่วนหน้ากันเลย สำหรับการเดินทางมาที่ คาเฟ่ซาสุลานะฮะก็มาทางบ้านโคกนะฮะทางหลวงหมายเลข3084นะถ้าผมจำไม่ผิดเข้ามาทางนี้เลี้ยวมานิดหน่อยนะฮะก็จะมาเจอทางเข้าของคาเฟ่อยู่ทางนี้นะครับส่วนลานจอดรถจะเข้าทางนู้นนะฮะ ด้านนี้ก็เป็นทางข้างหน้าเข้ามา สามารถเอารถเข้ามาจอดตรงนี้ก็ได้เนาะถ้าเกิดใครอยากจะให้เข้าแบบเดินเข้าใกล้ๆเนาะตรงนี้จอดมอเตอร์ไซค์ได้นะฮะ เข้ามาส่วนหน้านะฮะก็จะเป็นส่วนของคาเฟ่นะครับคาเฟ่ก็จะทำสไตล์ของเหมือนวังหรือเหมือนจวน ข้าราชการใน ยุคโชซอนนะฮะ ก็จะเป็นร่วมสมัยหน่อยๆนะครับก็ มีกลิ่นอายของ เกาหลีนะฮะเป็นเกาหลีเป็นอะไรเงี้ยเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วผมจะ ค่อนข้างที่จะแบบในหลายๆที่จะเป็น คาเฟ่ในสไตล์ญี่ปุ่นนะที่เป็นส่วนใหญ่ คาเฟ่ที่เป็นเกาหลีเองเนี่ยจะน้อยมากนะฮะที่นี่ก็จะมีอาหารให้บริการด้วยเป็นเกี่ยวกับ กิมมิคแบบเกาหลีด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง ในโซนข้างหน้าของส่วนที่เป็นคาเฟ่นะครับเข้ามาประตูตรงนี้กลิ่นอายเหมือนแบบ ยุคโบราณนะฮะชม ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับเข้ามาข้างในโอ้โหเป็นเย็นฉ่ำเป็นแอร์เย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะฮะออกตัวก่อนว่า ไม่ได้รีวิว มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะอาจจะตะกุกตะกักบ้างนะครับ เข้ามาส่วนนี้เขาก็จะให้เปลี่ยนรองเท้านะ เปลี่ยนรองเท้าปกติอาจจะมีคนจัดเรียงสวยกว่านี้นะฮะ ก็จะแบ่งเป็นโซนซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ การสั่งพวกเครื่องดื่มแล้วก็ อาหารต่างๆนะครับเดี๋ยวเปิดลองเข้าไปดู ก็จะสั่งเครื่องดื่มตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีให้เช่าชุดเพื่อจะไปถ่ายรูปด้วยเป็น prop แบบแต่งเหมือนสไตล์แบบเกาหลี เป็นชุดฮันบกนะ นี่ค่าเช่าชุดเท่าไหร่ยังไงครับนี่ ฟรีใช่ไหมครับโอ้ที่นี่บริการให้ฟรีเลยนะ สามารถแบบมาเลือกใส่กันได้แต่ไซส์ผมน่าจะไม่มีนะเนี่ย <laughs> นี่ฮะแล้วก็จะมีบริการอาหารเซต เครื่องดื่มกาแฟมีหมดทุกอย่างนะฮะ ส่วนถ้าออกมาจากด้านที่สั่งอาหาร ก็จะเป็นตรงกลางตรงนี้เป็นเหมือนแบบ เว้นที่เป็นให้แสงเข้าหรือยังไงก็เป็นเกี่ยวกับการตกแต่งนะครับ แล้วก็จะมีที่นั่งให้2โซนนะครับ โซนนี้ก็จะนั่งกับพื้นนะฮะเป็นสไตล์ดั้งเดิม นะฮะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น มีโต๊ะนั่งนะครับ แบ่งเป็น2โซน เป็นแอร์หมดครับ เป็นแอร์หมด แม้กระทั่งจุดนี้ยังรู้สึกเย็นนะฮะเย็น ค่อนข้างที่จะอากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะในส่วนของตัวเรือนเองนะครับ ออกมาทางด้านข้างของตัวคาเฟ่เองก็จะเป็นส่วนของที่นั่งนะครับ ลูกค้าสามารถเอาอาหารแล้วก็เครื่องดื่มมารับประทานตรงส่วนนี้ได้ฮะ แต่วันนี้ คนค่อนข้างน้อยนะฮะเป็นความโชคดีของผมเองเลยได้เข้ามารีวิวตรงส่วนนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ก็เลย ได้มีโอกาสได้รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เนี่ย เป็น prop ถ่ายรูปได้ด้วยนะฮะ ต้องขอบอกว่าที่นี่ มี พื้นที่ให้ถ่ายรูปเยอะมาก เยอะมากจริงๆ สามารถถ่ายได้แทบทุกมุมของคาเฟ่เลยทีเดียวนะครับ ดูสะอาดตาไม่เหมือนเป็นเมืองไทยเลยเหมือนหลงอยู่มาในเกาหลีจริงๆเลยฮะ วันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะฮะ ถ้ามาวันหยุดยาวคนจะแน่นมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือยังเปิด ให้บริการได้ไม่นานด้วยนะครับ พื้นที่ด้านหลังของคาเฟ่นะครับ ก็จะมีทำเป็นน้ำตกจำลองไว้นะครับตรงส่วนนี้น่าจะมีการเลี้ยงปลานะ แต่อาจจะยังทำไม่เสร็จนะครับ เพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามา อาจจะ หลังจากนี้อาจจะได้มีโอกาสได้เห็นนะฮะอาจจะมีการเลี้ยงปลาสวยงามนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพาน เดี๋ยวเข้าไปขึ้นไปดูตรงหอคอยข้างบนนู้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บน หอคอยนะครับ ที่อยู่ในส่วนหลังของคาเฟ่นะฮะ สามารถมองได้รอบเลย จะสังเกตได้ว่าพื้นที่ยังทำไม่เสร็จนะ ยังสร้างไม่เสร็จ ยังจะมีพื้นที่ที่ต่อไปจากตรงจุดนู้น ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนาะ ตรงนี้เป็นสะพานหรือเปล่า อาจจะเป็นทำเป็นสะพานเชื่อมไปฝั่งนู้นนะครับ โอกาสหน้าถ้าใครมาเที่ยวอาจจะ มีโอกาสได้ขึ้นไปเยี่ยมชม ก็เป็นได้นะฮะ แต่ตอนนี้ผมถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้ดูก่อน นี่ถ่ายจากด้านหลังของคาเฟ่นะครับ สวยงามเลยทีเดียว มุมนี้ นึกว่าไม่ใช่เมืองไทยนะฮะ เหมือนเกาหลีมาก <laughs> ต้องยอมรับเลยครับว่า พื้นที่ในส่วนของ คาเฟ่ซอสุลานะครับ ค่อนข้างที่จะรองรับผู้คนได้เป็นจำนวนมากนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างคุ้มค่าในการที่จะมาเยือนนะครับ ฝากไว้ครับสำหรับคนที่จะมาเที่ยวมุกดาหารนะครับ ฝากคาเฟ่ซอสุลาไว้ด้วยนะครับ แวะเวียนมาเยี่ยมชม รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังครับ เพราะว่าผมได้มีโอกาสได้มา ผมก็อยากถ่ายให้เพื่อนๆ ชาว Man In Bike ได้รับชมกันนะครับว่า อยากให้มากันจริงๆ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเถอะครับ พวกเราชาว biker ฮะขี่มาเลย รับรองคุ้มค่าแน่นอนมีที่ให้ถ่ายรูปเยอะเยอะแล้วจะถูกใจคุณแม่บ้านด้วยที่มานะครับ อาจจะแบบชอบเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าเป็นแถบอุบลศรีสะเกษผมเชื่อได้เลยว่าแทบจะไม่มีที่นั่ง มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังแน่ๆครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆออกมาสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ